ประกาศ คสห คณะรักษาความสุขฮาไม่จำกัด ได้ข่าวว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีความสุขกันใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเราจัดให้ เจ็บปวดจริงๆได้ดูช้า กว่าจะได้ดูชีวิตก็อ่อนล้า จะเปลี่ยนที่ลงทำไมบอกเลยตามตรงความสุขมันน้อยลงเหมือนคนลงแดงนอนตะแคงหมดแรงเหมือนขาดมา จะไม่ทนต่อไปอีกแล้วนะ หลังจากนี้มันจะเป็นการปฏิวัติ อีกสักพักก็จะคืนความสุขจุดประกายความสบายและสไตล์ให้ผ่อนคลายไม่มาลายโกงความตายเพื่อสหายชาวฮาไม่จำกัด หลังจากนี้ก็จะรับชมย้อนหลังง่าย เปิดดูทันทีทันใจหลังออกอากาศได้ ได้ทั้ง YouTube Facebook และก็ Line รับประกันความสุขจากนี้จนวันตาย ฮ่า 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 ฮ่าฮ่าบวก เย่เย่เย่ รับชมคลิปย้อนหลังบริษัทฮาไม่จำกัดมหาชนได้ที่ YouTube Facebook แล้วก็ Line ที วี วันอาทิตย์หลังออกอากาศตั้งแต่ ห้าโมงเย็นเป็นต้นไป